ครับโดยทางด้านของกลุ่มประชาธิปไตยใหม่นะครับระบุว่าทหารได้ปล่อยตัวเพื่อนที่ถูกจับที่สถานีตำรวจบางมดแล้วนะครับพร้อมกับแถลงการไม่พอใจที่มหาวิทยาลัยขัดขวางการเคลื่อนไหวกรณีความไม่โปร่งใสการจัดสร้างอุทยานราชภัฏครับ กลุ่มกระบวนการประชาธิปไตยใหม่นำโดยนายรังสิมันต์โรมพร้อมด้วยนายวรวุฒิบุตรมากนะครับพร้อมทั้งนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วจัดแถลงข่าวเพื่อชี้แจงกระบวนการทำงานและข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการทุจริตในโครงการจัดสร้างอุทยานราชภัฏของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.และกรณีที่มหาวิทยาลัยออกแถลงการไม่สนับสนุนการทำกิจกรรมของนักศึกษาภายนอกมหาวิทยาลัย นายวรวุฒิเปิดเผยว่าจากกรณีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีแถลงการต่อกรณีนักศึกษาธรรมศาสตร์เคลื่อนไหวทางการเมืองภายนอกมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2558 ที่ผ่านมานั้น จากแถลงการดังกล่าวต้องการให้นักศึกษาหยุดการจัดกิจกรรมหรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ก่อให้เกิดความแตกแยกซึ่งหลักการของนายชาลีเจริญลาภนพรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและการเรียนรู้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องการที่จะลดหรือยุติความช่วยเหลือการทำกิจกรรมนอกมหาวิทยาลัยของนักศึกษากลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่ จึงมีความเห็นว่าแถลงการดังกล่าวจะต้องการพยายามส่งเสริมสิทธิเสรีภาพแต่ก็มีบางข้อความบางส่วนที่ห้ามนักศึกษาทำกิจกรรม จึงต้องการเรียกร้องให้นายชาลีถอนคำพูดจากแถลงการและให้ทำการขอโทษเพราะแถลงการขัดต่ออุดมการณ์ของมหาวิทยาลัยซึ่งกลุ่มตนเองจะไม่ปฏิบัติตามแถลงการดังกล่าว นางสาวชนทิชาเปิดเผยต่อนะครับว่ากรณีความโปร่งใสในการจัดสร้างอุทยานราชภัฏนั้นทางคสช.ไม่เคยออกมาชี้แจงข้อมูลในการจัดสร้างให้ประชาชนรับรู้ดังนั้นจึงต้องการให้คสช.เปิดให้ทุกฝ่ายสามารถที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการจัดสร้างโครงการอุทยานราชภัฏของคสช.ได้และหากเปิดเผยทุกอย่างกระจ่างแล้วหากพบว่ามีข้อใดที่กล่าวเท็จก็สามารถฟ้องหมิ่นประมาทได้ทันที นอกจากนี้นายรังสิมันต์กล่าวถึงกรณีที่คสช.กล่าวหาว่านักศึกษารับเงินมาจากบุคคลต่างประเทศนั้นไม่เป็นความจริงหากยืนยันว่าเป็นความจริงให้คสช.นำหลักฐานทั้งหมดมาเผยแพร่ต่อประชาชนและยืนยันไม่มีนักการเมืองหนุนหลังอย่างแน่นอน ส่วนการเดินทางไปอุทยานราชภัฏร่วมกับกลุ่มขบวนการประชาธิปไตยศึกษาหรือไม่นั้นต้องรอการประสานก่อนแต่ยืนยันว่าจะยืนหยัดเคียงข้างต่อไป กรณีที่นายอานนท์นำพาทนายความได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่านายฉัตรมงคลวันลีหรือว่าบอสเยาวชนที่ชอบช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางมดนำตัวไปจากบ้านและมีรถของเจ้าหน้าที่ทหารมารับตัวต่อโดยไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่ที่ใดนั้นล่าสุดได้รับรายงานว่านายฉัตรมงคลได้รับการปล่อยตัวและให้มีการลงนามสัญญาโดยการแถลงข่าวในครั้งนี้ยังมีนายพันศักดิ์ศรีเทพหรือว่าพ่อน้องเชอมาร่วมการแถลงด้วยกับ